เราจะให้ทั้ง 3 คนจับฉลากนะฮะหากลุ่มคำที่พวกคุณจะได้เอาเนื้อหานั้นมาแรปกันนะครับ ซึ่งจะต้องสลับกันคนละบาร์โอเคไหมอ่ะจับฉลากก่อนเลยครับน้ำหอม ทางแยกฝนตกข้าวผัด แล้วก็ไทย จังทีได้
มัมหมีกีตาร์จดหมายหัวใจแล้วก็วงบัสครับ
จินวุกได้
ไอติม หมอนข้าง คอปเปอร์ซาลังเฮประตู
เขามีคอปเปอร์ด้วยเหรอ
โอเค พร้อมนะ พร้อมนะสามคนพร้อมนะ เพื่อนๆให้กำลังใจหน่อยได้ไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ยายาไอติมเหรอ พูดถึงไอติมอ้อในวงเรามีอยู่คนหนึ่งที่ชอบกินไอติม พี่มาร์คชอบกินไอติม mint choc ส่วนผมชอบกิน ลูบี้จ๋า ไฮนานิไดสกิโชโกมินโตโยริโมอานาจังเอ้ย
มาอย่างนี้เลยเหรอ
Your turn.
Yeah, come on, baby.
ทุกคนก็รู้ว่าบัสมี12 คนแต่คนที่ไม่มานั้นก็คือไทยชยานนท์เอ
อ่าโยมัมมี่ครับผมขอโตมัมมี่ครับผมขอโตมัมมี่ครับผมขอโตแต่ถ้ามัมมี่ไม่ว่าอะไรวันนี้ผมขอโชว์และผมอยากจะโชว์ว่าผมนะโต ผมนะโต ผมนะโต ผมนะโตนะครับมัมมี่แต่ถ้าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเรียกเธอว่า baby โย
ถึงนาฬิกามันจะปลุก จะมีอยู่คนหนึ่งที่ยังไม่ตื่นอ๋อมันคือใครบ้างนะอ๋อมีอยู่คนหนึ่งชื่อมาคริส จะอยู่แต่กับหมอนข้าง ส่วนตอนนี้อยู่ ตรงข้าง
เฮ้ยข้างใจข้างใจโย่
I got you, bro. I got you, bro. Come on.
Yo, yo, yeah, right now ผมก็เดินอยู่ที่ทางแยกและทำไมจังที่คุณต้องเดินมาแทรกก็รู้ว่าผมต่อคิวอยู่คนแรกyou know it makes me really sad.
ให้เธอเป็นกีตาร์เธอคงจะดีเวอร์ ถ้าให้ทุกคนเป็นกีตาร์ผมบอกเลยเหมือนกับ A major อ่ะ
Hey, yo, it's me again. Come on, put your hands up. Put your hands up. Yeah. เอ้ยจินวุกอะฮอตเวอร์ ส่วนคนโคราชอะนั่นคือคอปเปอร์ แค่นี้แหละจบแล้ว
โย่แป๊บนึงผมขอแรปได้ไหมโย่โย่ผมบอกเลยถ้าขึ้นสังเวียนกับผมบอกเลยระวังจะน็อกเวอร์ก็คนเท่ๆแบบผมมาชื่ออะไรชื่อคอปเปอร์แล้วผม ยังไงยังไงเออเออ
ก็บอกเลยเอาจริงๆผมไม่เท่เวอร์แต่เอาจริงๆพี่ขุนทำอย่างนี้นิ้วล็อกเวอร์โย่ไปต่อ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 
ทำไมผมต้องมาแรปด้วยผมแรปไม่เป็น
กินกล้วย
ในวันที่ฝนตกอยู่ในหัวใจผมขอเป็นเสียงนำใจเพราะผมทุกคนเรียกผมว่าโคศกไง
โคศกไงโย
โย
เจอพี่
พูดถึงหัวใจอ่ะผมมี4ห้องแล้วคุณเป็นอะไรคุณมองผมคุณคล่องเหรอ
Rap is now หรือเปล่า
โย จริง
มันเริ่มตีกันเองแล้วนะครับ
เลยครับมาเลย
เมื่อวานผมดู Tattoo Color เขาบอกว่าคืนนี้ใจเกเรส่วนผมอยากจะบอกสารางเฮโย
Yo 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 มา list ของที่มันหอมซะหน่อยมา What's the first thing is น้ำหอม What's the second thing is ข้าวหอมผมถามอ่ะคุณคิดจริงเหรอแต่มาใกล้ๆสิขอหอมหน่อยเด็ก
เวลาที่คุณอ่านหนังสือคงไม่ชัดแต่ถ้าคุณอยากได้หัวใจผมบอกเลยมาหาวงบัสโยและผมพูดจากหัวใจผมมาบอกว่าผมมีคำว่าจดหมาย จดหมายยังจ่าหน้าซองแล้วทำไมคุณเป็นใครทำไมคุณไม่มาลองล่ะโยโยโย
ถ้าคุณอยากได้ใจผมก็ลองดูมาเปิดประตู yeah
เจือน everybody say เจือน
ถ้าคุณโดนทำร้ายหัวใจมาคงต้องไปวัด แต่ถ้าคุณอยากได้หัวใจเต็มๆผมบอกเลยนะพวกเราวงบัส
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้และติดตามคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลย